สวัสดีครับ พบกับผมอีกแล้วนะครับกับ pinztv นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้นะครับต่อเนื่องจาก EP ที่แล้วนะครับที่พูดถึงเคส ที่ SC Operator รับมานะครับ แล้วทำการแก้ไขนะครับ แล้วแต่งตั้งผู้รับผิดชอบนะครับ แล้วถูกส่งมายังขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็คือเป็น Super SC Operator นะครับ ซึ่งหมายถึง คนที่รับเคสคนที่รับหน้าที่นี้จะเป็นผอ.โรงเรียนหรือเป็นรองผอ.โรงเรียนนะครับ ซึ่งหน้าที่เคสหลักหน้าที่หลัก ของตำแหน่งของ Super SC Operator นะครับ ก็คือมี 3 กรณีเป็นหลักนะครับ กรณีแรกก็คืออนุมัตินะครับ ในการทำหน้าที่ของ SC Action นะครับ อนุมัติการปิดเคสนะครับ ที่ได้รับการแก้ปัญหาแล้วนะครับ แล้วก็อนุมัติการมอบหมายเคสให้กับหน่วยงานอื่นนะครับ ในกรณีที่สถานศึกษาไม่สามารถที่จะดำเนินการได้นะครับ ก็ส่งหน่วยเหนือต่อไปนะครับ ซึ่งวันนี้ผมได้เข้าสู่ระบบของ Super SC Operator นะครับ ซึ่ง ส่วนใหญ่จะเป็นท่านผอ.โรงเรียนนะครับ หลังจากที่ท่านผอ.เข้ามานะครับ ก็จะทำการคลิกไปที่ตรงนี้นะครับ จะเห็นบทบาทอยู่นะครับ เป็นการ confirm ว่า Super SC Operator นะครับ ให้คลิกนะครับ คลิกไปที่ รูปโล่นี้นะครับ คลิกตรงนี้นะครับ พอคลิกมาปั๊บนะครับ ในส่วนของเมนูต่างๆของ Super SC Operator นะครับ ก็จะมีหลายเมนูเช่นเดียวกันนะครับ อย่างเช่น Dashboard ก็จะเห็นเคสทั้งหมดนะครับ เคสที่ดำเนินการที่ต้องดำเนินการมีเคสไหนบ้างก็จะเห็นนะครับ ตรงนี้มีแจ้งเตือนมาแล้วตรงนี้นะครับ เป็นรูปกระดิ่งไว้นะครับ ท่าน Super SC Operator ก็สามารถที่จะคลิกเปิดที่กระดิ่งข้างบนนะครับ หรือไม่ก็เคสที่ต้องดำเนินการตรงนี้ได้นะครับ หลังจากที่เข้ามาแล้วนะครับ Super SC Operator จำเป็นนะครับต้องเข้านะครับ จำเป็นต้องเข้านะครับ นะครับ หลังจากที่เข้ามาแล้วเช็คเรียบร้อยทุกอย่างเรียบร้อยนะครับ ก็จะมีเมนูตรงนี้นะครับ ก็คือ ท่าน Operator นะครับ เพิ่มผู้รับผิดชอบชื่อคุณครูคนนี้นะครับ เมื่อ วันที่นี้เวลานี้นะครับ อนุมัติหรือไม่อนุมัตินะครับ ถ้าเกิด กรณีที่ไม่อนุมัติก็คลิกที่ไม่อนุมัตินะครับ แต่ถ้าอนุมัติก็คลิกที่สีเขียวนะครับ อนุมัติให้คุณครูคนนี้ดำเนินการนะครับ กดปุ๊บ แล้วจะขึ้น pop-up ให้เราทำการยืนยันนะครับ ยืนยันว่าอนุมัตินะ อะไรประมาณนี้นะครับ ว่าคนนี้ ตรงกับหน้าที่ ที่ได้รับมอบหมายนะครับ ก็ทำการกดอนุมัตินะครับ เมื่อ Super SC Operator ทำการอนุมัตินะครับ ระบบนะครับก็จะส่งเรื่องไปยัง SC Action นะครับซึ่งจะเป็นคุณครูที่รับผิดชอบเกี่ยวกับการดำเนินการเรื่องนี้นะครับ ว่าดำเนินการ ให้เสร็จสิ้นนะครับ หลังจากที่ดำเนินการเสร็จสิ้นแล้วนะครับ ระบบก็จะตอบกลับมายัง Super SC Operator นะครับ เพื่อทำการปิดเคสนะครับ อนุมัติการปิดเคสนะครับ เดี๋ยวเราจะกลับมาอีกทีตอนอนุมัติการปิดเคสครับ หลังจากที่ SC Action นะครับ ได้ทำการ ดำเนินการเคลียร์เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ทำการกดปิดเคสนะครับ ระบบจะส่งข้อมูลมายัง Super SC Action Super SC Operator อีกรอบหนึ่งนะครับ เพื่อทำการ confirm นะครับ confirm ปิดเคสนะครับ ตรงนี้นะครับ เราจะทำการเข้าสู่ระบบการแจ้งเหตุนะครับ ปึ๊บการแจ้งเหตุนะฮะ เรามาดู นะครับตรงนี้นะครับเลื่อนลงมานะครับ ก็จะมีชื่อ บุคลากรของท่านนี้นะครับดำเนินการปิดงานเนื่องจากเรียบร้อยแล้ว แจ้งผอ.ปิดเคสด้วยนะครับ ทีนี้หน้าที่ของ Super SC Operator หรือผอ.โรงเรียนนะครับ มีหน้าที่อนุมัติหรือไม่อนุมัติโดยการไปเดินดูนะครับไปเดินดูนะครับ ว่าเรียบร้อยหรือยังนะครับ ถ้าเรียบร้อยก็กดอนุมัตินะครับ ถ้ายังไม่เรียบร้อยก็ไม่อนุมัตินะครับ ท่านผอ.อาจจะ ส่งอันนี้ได้ด้วยนะครับ ส่งไปที่ คุยกันภายในนะครับผอ.อาจจะส่งว่า รับทราบแล้ว รับทราบ แล้ว อนุมัติปิด เคส อะไรประมาณนี้แล้วก็กดส่งนะครับ หรือไม่เพิ่มเติม นะครับ Super SC Operator นะครับ อาจจะส่งไปถึงผู้แจ้งเหตุว่า ดำเนินการแล้วเป็นการ confirm อีกรอบหนึ่งนะครับ ดำเนินการแล้ว แล้วก็กดส่งไปนะครับ พอกดส่งไปปั๊บ ท่าน Super SC Operator สามารถที่จะกดอนุมัตินะครับ อนุมัติการปิดเคส นี่อนุมัติการปิดเคสนะครับ ซึ่งเมื่อ Super SC Operator หรือตำแหน่งอื่นๆนะครับ ไปดูที่ dashboard นะครับ ก็จะปรากฏว่า อาจจะมีเคส1เคสนะครับ เคสที่ปิดแล้วนะครับ1นะครับ ทางเว็บไซต์ด่วน1นี่ก็คือปิดแล้วนะครับ ในกรณีที่ยังไม่ปิดนะครับกำลังดำเนินการ ที่ต้องดำเนินการหรือกำลังดำเนินการก็จะอยู่ในส่วนตรงนี้นะครับ อันนี้คือ หน้าที่หลักๆของ Super SC Operator นะครับ ซึ่งหมายถึงผู้อำนวยการโรงเรียนนะครับ ที่ต้องดำเนินการในระบบของ MOE Safety Center นะครับ ซึ่งเป็นระบบที่มีความสำคัญนะครับ ในที่จะรักษา ดูแล บุตรหลานของเรานะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตาม Channel ผมด้วยนะครับ pinztv นะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ